อ่ะนี่เลย เทโพหม้อใหญ่ๆวันนี้จะแกงเทโพนี่ ผักบุ้งพร้อม ใส่หมูสามชั้นพริกแกงเผ็ดพร้อม เครื่องแกงก็มีอยู่แค่นี้ น้ำมะขามเปียกเตรียมเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยว ทำผักบุ้งให้เรียบร้อยก่อน บีบให้แตก น้ำแกงจะได้เข้าไปในเนื้อผักบุ้งให้มันแตกก่อน ร้อยไปตอนนี้ลงมือเลย เครื่องเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นแกงเทโพ รวนกะทิหัวกะทิลงไปก่อนอย่าเยอะ ลงไปทีละน้อยก่อนรวนให้แตกมันไฟอ่อนๆพอตัวนี้เริ่มแตกมันแล้วก็เทลงไปอีกหน่อยจนหมดเลยหัวกะทินี่ กะทิหอมแตกมันแล้วพริกแกงลงเลยเป็นพริกแกงเผ็ด พริกแกงหอมแล้ว หมู ลงไป หมูสามชั้น หั่นพอดีคำ ใหญ่นิดนึงเดี๋ยวพอมันยุบ อ่ะตอนนี้เร่งไฟเลย หมูเด้งๆลองดูใกล้ๆเลย หมูชิ้นใหญ่ๆเด้งๆ หอมพริกแกงหอมกะทิอ่ะ อ่ะตอนนี้หางกะทิลงเลยแตกมันเต็มที่แล้ว อืมประมาณนี้ก่อนอย่าเพิ่งหมด ปรุงรสทั่วไปเลย อืม อืม เปรี้ยวเค็มหวานอ่าน้ำตาล พอประมาณก่อน น้ำมะขาม สองทัพพีก่อน อ่ะเดือดได้ที่แล้วผักบุ้งทยอยลงเลย ผักบุ้งต้องลงเดือดๆอย่างนี้แหละมันถึงจะไม่ดำ อย่าเทนะเพราะน้ำในนี้มีหยิบลงเอา ยุบแล้ว หอมกะทิหอมน้ำมะขามเปียก ใช้เป็นกะทิสดมันหอม ต้องให้น้ำเดือดๆใส่ผักบุ้งลงไปผักบุ้งมันจะไม่ดำ สีจะสวย อ้าวสุดท้าย โรยใบมะกรูดลงไป ที่จริงมันต้องมีลูกมะกรูดนะใส่ไปในนี้ลูกมะกรูดผ่าซีกเอาเม็ดออกมันจะหอมตามสูตรเขาเลยอ้าวพริกซอยลงไป พริกชี้ฟ้าลงไป ก็ เสร็จสิ้นขบวนความแกงเทโพ